รวบแล้วมือมีดฆ่ารัดคอ เซลล์หนุ่ม ก่อนแทง 5 แผลตัดขั้วหัวใจที่จังหวัดนราธิวาสสารภาพไม่พอใจหลังถูกคนตายอัดคลิปตอนมีเพศสัมพันธ์กันตำรวจคุมตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพ จากกรณีนายฮิวมียาโกะ 25 ปีชาวตำบลบองออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นเซลล์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ ได้ถูกคนร้ายใช้มีดแทงหน้าอกซ้ายตัดขั้วหัวใจ2แผลหน้าท้อง2แผล และชายโครงซ้าย1แผลรวม5แผลนอนเสียชีวิตภายใน รถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีขาว โดยเหตุเกิดที่บริเวณไหล่ทางในพื้นที่บ้านบาโย หมู่ 8 ตำบลบางโงสโต อำเภอระแงะ เมื่อเวลา 21:30 น.ของคืนวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมานั้น ความคืบหน้าล่าสุดพันตำรวจเอกอาภากรวิรูปักอารักษ์ผู้กำกับสภ.ระแงะ และร้อยตำรวจโทสรศิลป์กิจวงศ์วัฒนารองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรระแงะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้เข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วคือนายอับดุลเลาะห์ฮามุอายุ 18 ปี โดยสามารถจับกุมตัวได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งในตำบลกาลิซา อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสจากการขยายผลการตรวจสอบ DNA ของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส นายอับดุลเลาะห์ได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่ารัดคอ และใช้มีดแทงนายฮิวมีเสียชีวิตจริง จากเหตุไม่พอใจที่นายฮิวมีได้ใช้โทรศัพท์มือถืออัดคลิปไว้ในขณะที่ตนเองมีเพศสัมพันธ์กับนายฮิวมีเจ้าหน้าที่ จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานก่อนที่จะขออนุมัติศาลจังหวัดนราธิวาสออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่น โดยเจตนาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายอับดุลเลาะห์ ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจำนวน 3 จุดคือจุดที่ 1 ที่บริเวณริมถนนเป็นจุดที่นายฮิวมีได้จอดรถยนต์คุยกับอับดุลเลาะห์ที่นั่งโดยสารมาด้วยที่เบาะหน้าคู่กับคนขับแต่ไม่สามารถตกลงกันได้ในเรื่องที่ต้องการให้นายฮิวมีลบคลิปที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์จนมีการโต้เถียงกัน และเท้านายฮิวมีได้ไปเหยียบคันเร่งจนรถเสียหลักตกไปในไหล่ทาง จุดที่ 2 บริเวณไหล่ถนนซึ่งเป็นจุดที่รถยนต์เก๋งได้เสียหลักไหลลงมา ซึ่งจุดนี้อับดุลเลาะห์ได้ใช้เชือกไนลอนรัดคอนายฮิวมีจนหมดสติ หลังจากนั้นได้ใช้มีดปอกผลไม้จ้วงแทงนายฮิวมีจำนวน 5 ครั้งที่บริเวณหน้าอกตัดขั้วหัวใจหน้าท้อง และชายโครงซ้ายจนนายฮิวมีเสียชีวิตอับดุลเลาะห์ จึงได้แกะเชือกที่รัดคอทิ้งไว้ข้างรถพร้อมได้ถอนกล้องวงจรปิดภายในรถ และมีดที่ใช้แทงนายฮิวมีวิ่งหลบหนีไปในป่าละเมาะที่รกทึบเพื่อใช้ถนนคอนกรีตที่เป็นเส้นคู่ขนานกับเส้นทางหลักหลบหนี จุดที่ 3 บริเวณหนองน้ำในป่าเป็นจุดที่อับดุลเลาะห์วิ่งตกลงไปในหนองน้ำ ซึ่งลึกประมาณ 1 เมตรทำให้มีดที่ใช้แทงนายฮิวมีหล่นหลุดออกจากมือจากนั้นอับดุลเลาะห์ พยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากหนองน้ำแล้ววิ่งหลบหนีไปทางถนนคอนกรีตก่อนเดินลัดเลาะไปหลบซ่อนตัวที่บ้านพัก ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ทำการงมหามีดในหนองน้ำดังกล่าว เพื่อใช้เป็นหลักฐานในคดี แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถงมหาเจอแต่อย่างใด ก่อนที่จะนำตัวนายอับดุลเลาะห์กลับไปยังสถานีตำรวจภูธรระแงะ เพื่อทำการสอบสวนปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งในขั้นตอนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ อันหนึ่งการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในครั้งนี้ นายอับดุลเลาะห์ได้ทำการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นภาษายาวีท้องถิ่น